รางวัลที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 เมื่อกองทัพอาทิตย์อุทัยทหารญี่ปุ่นบุกขึ้นทางฝั่งทะเลอ่าวไทยแล้วยื่นคำขาดให้สยามเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น จนในที่สุดจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีต้องตัดสินใจลงนามเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเพื่อประกาศสงครามกับอังกฤษฝรั่งเศสและอเมริกากระทั่งล่วงเข้าช่วงปลายของสงครามโลกครั้งที่สองเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรบินมาทิ้งระเบิดใส่กรุงเทพนนทบุรีชุมพรและเมืองต่างๆอีกหลายเมืองด้วยเหตุผลคือต้องการที่จะโจมตีกองกำลังของทหารญี่ปุ่นในสยาม เครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างเช่น B-24 ได้บินเข้ามาทิ้งระเบิดระหว่างช่วงปีพ.ศ. 2485 ถึง 2488 รวมแล้วกว่า 34 ครั้งจนทำให้ในวันที่ 14 ธันวาคม 2487 สะพานพระราม 6 ถึงกับพังพินาศลงโดยระเบิดจากเครื่องบิน B-24 นั่นเอง เหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นทำให้เกิดความกดดันแก่รัฐบาลไทยจนกระทั่งในที่สุดประมาณปี 2485 ถึง 2486 จอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ประชุมวางแผนการด้วยดำริจะย้ายเมืองหลวงเรื่องราวของนครบาลเพชรบูรณ์จะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในระหว่างที่ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องจำยอมเป็นพวกของทหารญี่ปุ่นและต้องอยู่ในภาวะที่ต้องพร้อมที่จะเผชิญกับลูกระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรที่บินวนเวียนมาหย่อนระเบิดใส่ยุทโธปกรณ์หรือว่าค่ายพักของทหารญี่ปุ่นอยู่เป็นเนืองๆในช่วงนั้นเป้าหมายที่ถูกโจมตีได้แก่สถานีรถไฟหัวลำโพงสถานีรถไฟบางกอกน้อยสถานีรถไฟช่องนนทรีโรงงานซ่อมสร้างหัวรถจักรมักกะสันโรงไฟฟ้าวัดเรียบท่าเรือคลองเตยสนามบินดอนเมืองสถานีรถไฟบางซื่อย่านโรงพยาบาลศิริราชย่านสะพานพุทธสะพานจุฬาลงกรณ์ข้ามแม่น้ำแม่กลองกลางเมืองราชบุรีโดนทิ้งบอมจนระเบิดและยังมีระเบิดขนาดมหึมาที่จมแช่อยู่ในแม่น้ำอีกหลายลูก ในพื้นที่ต่างจังหวัดหลากหลายพื้นที่ชุมทางบ้านดาราจังหวัดอุตรดิตถ์สะพานปรมินทร์ที่ข้ามแม่น้ำน่านก็ถูกทิ้งระเบิดทำลายพังพินาศช่วงนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้มีดำริเป็นยุทธศาสตร์ลับว่ากันว่ามีอยู่สองนัยยะคือต้องการจะย้ายเมืองหลวงเพราะว่ากรุงเทพถูกฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีอย่างหนัก และข้อที่2จอมพลป.พิบูลสงครามนั้นไม่เคยเชื่อว่าญี่ปุ่นจะชนะอเมริกาได้และเชื่อว่าในที่สุดแล้วทหารญี่ปุ่นจะต้องถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรกวาดล้างการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ในที่ปลอดภัยเพื่อจะคอยแก้แค้นหรือว่าคอยซุ่มโจมตีทหารญี่ปุ่นในยามที่ทหารญี่ปุ่นถูกกวาดล้างนั้นเป็นสิ่งที่จอมพลป.พิบูลสงครามต้องการทำมาโดยตลอด 2 กรกฎาคม 2485 นายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามนำพระราชกำหนดจัดสร้างนครหลวงเสนอต่อสภา เมืองที่ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาในขณะนั้นคืออยุธยาและสระบุรี สภามีมติเห็นชอบอนุมัติ 6 กรกฎาคม 2485 จอมพลป.พิบูลสงครามนั่งหัวโต๊ะประชุมอีกครั้งโดยเชิญทุกกระทรวงมหารือแล้วออกสำรวจพื้นที่ศึกษาความเป็นไปได้ และหลังจากนั้นอีก1ปีหลังจากศึกษาความเป็นไปได้แล้ว 16 มิถุนายน 2486 จอมพลป.พิบูลสงครามตัดสินใจทุบโต๊ะเด็ดขาดเปลี่ยนแผนย้ายเมืองหลวงไปเพชรบูรณ์เพื่อให้เป็นเมืองที่มั่นที่จะคอยตีตลบหลังกองทัพญี่ปุ่นหลังจากที่ญี่ปุ่นพ่ายกับสงครามโลกแล้ว เหตุผลนั้นก็คือว่าเพชรบูรณ์เป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาล้อมรอบสามารถป้องกันภัยทางอากาศได้รวมทั้งสามารถใช้กำลังคนที่น้อยกว่ารับมือกับฝ่ายที่มีกำลังมากกว่าได้อีกทั้งยังตั้งอยู่ในจุดกึ่งกลางของประเทศสามารถถอยออกไปได้ทุกทิศทาง หลังจากนั้นจึงมีการสำรวจและวางแผนกันอย่างเงียบๆเริ่มมีการย้ายกระทรวงทบวงกรมและสถานที่ราชการไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ ในความคิดของจอมพลป.พิบูลสงครามนั้นเมืองเพชรบูรณ์มีความเหมาะสมที่จะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่เหมาะกว่าอยุธยาและสระบุรีเนื่องจากชัยภูมิของเมืองเพชรบูรณ์นั้นเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบภูมิประเทศสวยงามอากาศดีและประการสำคัญคืออยู่ใจกลางของประเทศ ที่ตั้งของเพชรบูรณ์เป็นศูนย์กลางของภาคเหนือภาคอีสานและกรุงเทพ แนวคิดการย้ายเมืองหลวงนั้นจอมพลป.ได้ใช้การออกเป็นคำสั่งนายกรัฐมนตรีเป็นส่วนใหญ่โดยมีคำสั่งครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2486 ประกาศให้ใช้พระราชกำหนดระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ปีพุทธศักราช 2487 กำหนดให้ราชการบริหารส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นนครบาลเพชรบูรณ์ 23 เมษายน 2487 จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้ไปทำพิธีตั้งหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ที่บ้านบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นจึงมีการเกณฑ์ราษฎรมาจากร่วม 30 จังหวัดจำนวนนับแสนคนจนช่วงนั้นเกิดคำเรียกคนเหล่านั้นว่าคนเกณฑ์เนื่องจากในช่วงเวลานั้นพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยังเป็นป่าเขาเขียวชอุ่มพุ่มไสวธรรมชาติยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง บรรดาคนเกณฑ์ลูกเล็กเด็กแดงการอพยพราษฎรมาจากจังหวัดต่างๆนั้นต่างก็เข้ามาตั้งบ้านเรือนเพื่อทำมาหากินที่เพชรบูรณ์โดยมีหน้าที่หลักก็คือหน้าที่ทางด้านการเกษตรเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารแก่หน่วยงานราชการทหารและแรงงานที่ทางราชการจะจัดเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงพื้นที่เพชรบูรณ์ให้กลายเป็นเมืองหลวงของสยามประเทศ ในช่วงนั้นคนเกณฑ์หลายคนต่างต้องประสบกับความยากลำบากเจ็บป่วยล้มตายด้วยไข้มาลาเรียหรือไข้ป่ากันเป็นจำนวนมากแต่ท้ายที่สุดแล้วพื้นที่ในเมืองเพชรบูรณ์นั้นก็ได้รับการปรับแต่งจนพร้อมที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายหน่วยงานราชการและหน่วยงานแรกที่เคลื่อนย้ายได้ง่ายที่สุดสั่งปุ๊บย้ายปับก็คือหน่วยทหาร กองทัพบกมีคำสั่งย้ายโรงเรียนนายร้อยจปร.ไปตั้งที่โนนผักชีบ้านป่าแดงตำบลป่าเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นักเรียนนายร้อยเตรียมทบรุ่นที่ 6 ที่เข้าศึกษาในเดือนพฤษภาคมปี 2486 เรียกกันเองในรุ่นนั้นว่ารุ่นป่าแดง นายทหารรุ่นป่าแดงเล่าให้ฟังว่าแทบไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาเลยในช่วงนั้นเพราะอาจารย์ให้นักเรียนนายร้อยไปตัดไม้ไผ่เพื่อทำโรงเรือนที่พักทั้งวันและยุงก็กัดเจียนตาย รุ่นป่าแดงนั้นออกจากโรงเรียนนายร้อยเมื่อวันที่ 10 มกราคม ปี 2487 แล้วขึ้นรถไฟที่สถานีสามเสนในช่วงค่ำโดยใช้เวลาเดินทางกว่า 15 ชั่วโมงเพื่อไปลงที่สถานีตะพานหินจังหวัดพิจิตรแล้วเดินต่อไปกางเต็นท์นอนในทุ่งนาจากนั้นจึงเดินด้วยเท้าอีก 5 วันรวมระยะทางกว่า 100 กิโลเมตรจึงจะถึงจุดหมาย นักเรียนนายร้อยคนหนึ่งได้บันทึกไว้ว่า มาตอนแรกส้มโอเพชรบูรณ์ใบละ2 สตางค์ในขณะที่ในกรุงเทพใบละ1 บาท ถั่วฝักยาวกำละ2 สตางค์แต่พอ2 อาทิตย์เท่านั้นแหละส้มโอก็ขึ้นเป็นใบละ5 สตางค์อะไรอะไรก็ขึ้นราคากูไม่กลับแกงจืดชามละ10 สตางค์แกงเผ็ดชามละ15 สตางค์ขนมถ้วยถ้วยละ5 สตางค์ จอมพลป.พิบูลสงครามมีดำริให้ตั้งค่ายทหารพิบูลศักดิ์ขึ้นที่ตำบลหนองไข่อำเภอหล่มสักและให้ตั้งกระทรวงกลาโหมที่บ้านป่าม่วงตำบลท่าพลอำเภอเมืองให้สร้างสนามบินไว้ที่บ้านสักหลงอำเภอหล่มสักซึ่งแต่เดิมนั้นวางแผนจะย้ายมาอยู่ที่อำเภอท่าโรงหรืออำเภอวิเชียรบุรี ให้ตั้งกรมยุทธโยธาคลังแสงและโรงงานช่างแสงกรมพลาธิการกรมยุทธศึกษาทหารบกกรมเสนาธิการทหารบกกรมเสนารักษ์ทหารบกและกรมเชื้อเพลิงจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีนั้นได้มอบหมายงานสำคัญนี้ให้กับพลตรีอุดมโยธารัตนาวดีเป็นผู้อำนวยการสร้างเมืองหลวงใหม่โดยมีหน้าที่สำคัญคือกำหนดผังเมืองและอำนวยการสร้างเมืองมีการสร้างถนนเชื่อมต่อสร้างเส้นทางคมนาคมมากมายกระทรวงการคลังที่กุมชะตากรรมของการเงินการทองของสยามประเทศย้ายไปอยู่ที่ถ้ำฤาษีที่อำเภอหล่มสักมีการปรับปรุงถ้ำให้มั่นคงแข็งแรงแล้วขนทองคำทุนสำรองและของมีค่าในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไปเก็บไว้ที่นั่นซึ่งทุกวันนี้ก็ยังถูกเรียกกันว่าถ้ำฤาษีสมบัติ ผังเมืองนั้นกระจายที่ตั้งของกระทรวงทบวงกรมอยู่ทั่วทั้งจังหวัดโดยไม่ให้กระจุกตัวกันอยู่ในเมืองเหมือนกับกรุงเทพเมืองหลวงใหม่ต้องเลิศหรูอลังการแบบยุโรปอเมริกามีผังเมืองอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่คือดำริในฝันของจอมพลป.พิบูลสงคราม มีการแต่งตั้งพันเอกช่วงชเวงศักดิ์สงครามเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ดูแลกิจการทั้งสิ้นที่เพชรบูรณ์โดยเฉพาะมีอำนาจเทียบเท่านายกรัฐมนตรีโดยเรียกตำแหน่งว่ารองนายกรัฐมนตรีประจำนครบาลเพชรบูรณ์ แม่ทัพญี่ปุ่นที่มาบัญชาการรบอยู่ในสยามนั้น ชื่อนายพลนากามุระได้เฝ้ามองสืบสภาพและหาข่าวตลอดเวลาว่าจอมพลป.พิบูลสงครามกำลังทำอะไรที่ดูแสนจะลึกลับซับซ้อนไม่เป็นที่เปิดเผย ในระหว่างที่การก่อสร้างนครหลวงแห่งใหม่กำลังดำเนินไปนั้นเหล่าคนเกณฑ์คนงานชาวบ้านที่ถูกกวาดต้อนมาทำงาน ต่างก็พากันเจ็บป่วยล้มตายเหมือนใบไม้ร่วงด้วยโรคไข้ทรพิษหรือไข้ป่า เมืองเพชรบูรณ์ในช่วงนั้นจึงดูเหมือนเป็นมหานครมฤตยู เพชรบูรณ์นั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ จอมพลป.พิบูลสงครามจึงติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้หลายแห่ง มีการเพิ่มโทรศัพท์ ปรับปรุงเสาโทรเลข มีการสร้างโรงภาพยนตร์ มีการออกหนังสือพิมพ์ ในช่วงนั้นในเมืองเพชรบูรณ์มีการออกหนังสือพิมพ์ชื่อเพชรบูรณ์ชัย เป็นสาขาของหนังสือพิมพ์ไทยราษฎร์ของบริษัทศรีกรุง ในหน้าหนึ่งนอกจากชื่อหนังสือพิมพ์แล้ว ยังมีคำขวัญที่พิมพ์ติดไว้เป็นประจำคือ เชื่อพิบูลชาติไม่แตกสลาย ในด้านของความบันเทิงนั้น หลังจากที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้ว ก็มีการสร้างโรงแรม มีการสร้างสโมสรรัตนโกสินทร์สำหรับข้าราชการ มีการสร้างตลาดขึ้นอีก3แห่งที่เพชรบูรณ์ หล่มสักและวังชมพู โดยกำหนดให้ทุกตลาดนั้นต้องมีโรงมหรสพด้วย ในด้านการชลประทานได้ย้ายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาอยู่ที่บ้านน้ำคำ ตำบลบุ่งคล้า อำเภอหล่มสัก สร้างทำนบเขื่อนฝายกั้นน้ำ ลอกลำห้วยต่างๆ รักษาคูคลองตลอดจนแม่น้ำป่าสักให้ใสสะอาด เพื่อเมืองหลวงใหม่จะมีน้ำใช้อย่างใสสะอาดตลอดปี ในด้านการคมนาคมได้ตัดถนนสายตะพานหิน เชื่อมกับจังหวัดพิจิตรขึ้นเป็นสายแรก แล้วให้ชื่อว่าถนนสามัคคีชัย รองรับการเดินทางทางรถไฟ ฝ่าป่าดงดิบและเทือกเขาที่สูงชันไต่มาตามขอบเหว ทำให้คนตัดถนนต้องล้มตายเพราะไข้ป่าและคนเดินทางตกเหวไปเป็นจำนวนมาก จากนั้นจึงตัดถนนจากลำนาลายผ่านวิเชียรบุรีมาเชื่อมกับถนนตะพานหินที่วังชมพู แล้วย้ายกรมโยธาเทศบาลหรือกรมโยธาธิการมาอยู่ที่บ้านยาวีอำเภอเมือง วางผังสร้างกรมไปรษณีย์กรมทางกรมขนส่งที่บ้านท่าผลอำเภอเมือง และจะสร้างทางรถไฟจากอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีไปที่เพชรบูรณ์จนไปถึงจังหวัดเลย จอมพลป.พิบูลสงครามนั้นได้วางโครงสร้างแผนผังเมืองคร่าวๆไว้2แห่งคือ บริเวณเพชรบูรณ์และบริเวณย่านหล่มสักและหล่มเก่า โดยมีการกำหนดให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆนั้นกระจายกันอยู่ในทั่วพื้นที่ของจังหวัด มีการสร้างสำนักนายกรัฐมนตรีและศาลารัฐบาลณบริเวณน้ำตกห้วยใหญ่หลังที่ตั้งของกระทรวงพาณิชย์ที่ปลายห้วยป่าไม้แดง โดยมีพันตรีล้อมบุรกรรมโกวิทเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง นอกจากนั้นยังมีการสร้างทำเนียบบ้านสุขใจติดแม่น้ำป่าสักเพื่อเป็นที่พักอาศัยของจอมพลป.พิบูลสงครามและครอบครัว ไม่รวมถึงทำเนียบสามัคคีชัยที่เขาลังและทำเนียบที่บ้านน้ำก้อใหญ่ไว้เป็นที่พักแรม มีถนนทางเข้าชื่อเชิดบุญชาติ มีการวางแผนสร้างบ้านบัญชาการสำนักนายกที่บริเวณบึงสามพันอีกด้วย การก่อสร้างนครบาลเพชรบูรณ์หรือเมืองหลวงใหม่ของสยามประเทศนั้นได้ทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้นได้มีการจัดงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อจะสร้างศาลากลางเพชรบูรณ์บริเวณเดียวกับที่ตั้งศาลากลางจังหวัดในปัจจุบันและมีการเตรียมย้ายรัฐบาลมายังเพชรบูรณ์มีการซ่อมบำรุงถนนสายหลักเพชรบูรณ์ตั้งแต่เชิงเขาวังชมพูถึงค่ายทหารบ้านหินอ่าวอำเภอหล่มสักมีการตั้งกระทรวงศึกษาที่บ้านหนองแสตำบลบุ่งคล้าอำเภอหล่มสักแม้แต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยังมีแผนที่จะต้องอพยพมาเปิดสอนที่เพชรบูรณ์ด้วยโดยจะสร้างพื้นที่เรียนที่บ้านไร่ตำบลสะเตียงแต่ขณะนั้นโรงเรียนเตรียมจุฬาก็ได้อาศัยเรียนที่โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์อยู่แล้วการก่อสร้างเมืองหลวงใหม่ของประเทศนั้นดำเนินการไปอย่างเร่งด่วนและเป็นความลับทางยุทธศาสตร์แต่งานใหญ่ขนาดนี้ปิดอย่างไรก็คงปิดไม่มิดแต่จอมพลป.ก็ได้แก้ตัวว่าจะอพยพส่วนราชการเพื่อหนีการโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตรเท่านั้นแล้วก็อาศัยช่วงที่สภาปิดสมัยประชุมประกาศใช้พระราชกำหนดระเบียบบริหารนครบาลเพชรบูรณ์พุทธศักราช 2487 กำหนดให้การบริหารราชการส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นนครบาลเพชรบูรณ์พร้อมกันนั้นยังประกาศพระราชกำหนดพุทธบุรีมณฑลพุทธศักราช 2487 กำหนดให้จังหวัดสระบุรีเป็นเมืองศาสนาเขตปลอดทหารเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารญี่ปุ่นเคลื่อนทหารเข้ามาใกล้กับเพชรบูรณ์ได้ ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2487 จอมพลป.พิบูลสงครามได้เสนอพระราชกำหนดนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุมัติเป็นพระราชบัญญัติซึ่งขณะนั้นสงครามโลกมีทีท่าว่าใกล้จะสงบลงแล้วฝ่ายเสรีไทยเกรงว่าถ้ายอมให้จอมพลป.ที่ทำสัญญาร่วมรบกับญี่ปุ่นนั้นอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปจนสงครามสงบไทยเราจะต้องตกเป็นประเทศผู้แพ้สงครามด้วยจึงหว่านล้อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้คว่ำพระราชกำหนดทั้งสองฉบับนี้รัฐบาลก็ไม่สามารถพูดความจริงได้ในการออกพระราชกำหนดทั้งสองฉบับนี้ทำไปเพื่ออะไรจึงทำให้แพ้ไปด้วยคะแนนเสียง 36-48 และ 34-41 จอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทั้งเผด็จการเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีมีทั้งกองทัพไทยและกองทัพญี่ปุ่นหนุนหลังก็ต้องยอมเคารพในกฎกติกาก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 24 กรกฎาคม 2487 นั่นเองและเป็นการดับฝันที่จะให้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงใหม่ของประเทศไทยไปโดยปริยาย การสร้างเมืองหลวงใหม่ในขณะนั้นนอกจากจะเป็นงานลับแล้วยังต้องทำอย่างเร่งรีบงบประมาณก็ล้วนจำกัดวัตถุที่ใช้จึงล้วนเป็นไม้ไผ่แม้แต่บ้านสุขใจทำเนียบริมแม่น้ำป่าสักที่พักของจอมพลป.ผู้ยิ่งใหญ่แม้จะดูใหญ่โตแต่ก็ยังต้องทำด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังโรงพิมพ์ธนบัตรมิดชิดกว่าทุกแห่งแต่ก็ยังแค่ล้อมรั้วสังกะสีสิ่งก่อสร้างต่างๆจึงผุพังไปตามกาลเวลาไม่เหลือร่องรอยแห่งอดีตไว้ให้ได้รำลึกนึกถึงนอกจากศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ที่สร้างด้วยปูนซีเมนต์จึงเหลือเป็นอนุสรณ์สถานเพียงแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในขณะนี้ จนกระทั่งในภายหลัง ชาวเพชรบูรณ์ได้สร้างวงเวียนนครบาลเพชรบูรณ์ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เป็นอนุสรณ์และเมื่อปี 2546 ยังได้มีการก่อสร้างหอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์เพื่อเป็นอนุสรณ์เพื่อรำลึกนึกถึงนครบาลเพชรบูรณ์ ภายในอาคารหอประชุมใหญ่จัดแสดงภาพและโบราณวัตถุที่เกี่ยวกับความเป็นมาของจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งที่สำคัญคือหลักฐานการก่อสร้างเมืองหลวงนครบาลเพชรบูรณ์เป็นการประกาศให้รู้ทั่วกันว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยแผ่นดินแห่งมะขามหวานแห่งนี้เพชรบูรณ์เคยเกือบได้เป็นเมืองหลวงของสยามประเทศและอย่างน้อยที่สุดนครบาลเพชรบูรณ์ก็เคยมีอยู่จริง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าด้วยจิตคารวะ Legendary Channel